บริษัท Aliance Teamwork Marketing ประเทศไทยจำกัด หรือ ATM ประเทศไทย ถือกำเนิดขึ้นด้วยปณิธานที่ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพดี ดร.สมานโอภาสวงศ์ประธานกลุ่มธุรกิจโอภาสกิจ ที่ดำเนินธุรกิจประสบความสำเร็จมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิป่อเต็กตึง ซึ่งท่านได้อุทิศตนเพื่อสาธารณกุศลมากกว่า สามสิบ ปี ตั้งแต่ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ CellFood ท่านรู้สึกได้ถึงผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ทำให้ท่านมีสุขภาพดีขึ้น จึงเกิดแรงบันดาลใจที่ปรารถนาให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อสุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี บริษัท ATM ประเทศไทย จึงได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจากปณิธานของคุณพ่อ ดร.สมานโอภาสวงศ์ สานต่อสู่ผู้บริหารมืออาชีพรุ่นลูก คุณธริศโอภาสวงศ์
เอ ที เอ็ม อยากให้คนไทยทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงประสิทธิภาพเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกๆครัวเรือน เอ ที เอ็ม ดำเนินธุรกิจการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วยระบบการตลาดแบบเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความประทับใจผลิตภัณฑ์ของ เอ ที เอ็ม นอกจากมีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอีกด้วย ระบบของเราให้โอกาสกับคนไทยทุกคน ได้ร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่สามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินและเวลาได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน เราบริหาร เอ ที เอ็ม โดยมุ่งเน้นปัจจัย สาม ประการหรือ สาม พี คือ Product Plan และ People
หนึ่ง Product ทางบริษัทได้พัฒนาและคัดสรรเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เพื่อให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างแพร่หลาย สอง Plan เราออกแบบแผนธุรกิจที่ชื่อว่า Minix Maxi Plus โดยยึดหลักการให้นักธุรกิจเกิดความกดดันน้อย การรักษายอดต่ำที่สุด มีโอกาสรับรายได้มากที่สุดไม่จำกัด สาม People คุณภาพของคนทำงานคือหัวใจสำคัญ เรามีระบบการฝึกอบรมที่ทรงประสิทธิภาพอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อปลูกฝังทัศนคติที่ดี และแนะนำการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ เพื่อการสร้างและขยายทีมงานอย่างยั่งยืน CellFood ผลิตภัณฑ์เสริมออกซิเจนและสารอาหารที่ขายดีที่สุดในโลกมานานกว่า สี่สิบ ปี ผลิตโดยบริษัทนูไซคอร์ปอเรชั่น โดยมี เอ ที เอ็ม เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
CellFood คือผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจ
CellFood คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์ ดรเอเวอเรตต์ แอล สตอเร ยืนยันความเป็นอัจฉริยะจาก ดรอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ CellFood ประกอบด้วยแร่ธาตุ เจ็ดสิบแปด ชนิด เอนไซม์ สามสิบสี่ ชนิด กรดอะมิโน สิบเจ็ด ชนิด และที่สำคัญ CellFood เป็นผลิตภัณฑ์เพียงชนิดเดียวที่มีความโดดเด่นในการปรับเปลี่ยนอนุมูลอิสระในร่างกายให้กลายเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ ซึ่งมีความจำเป็นต่อร่างกายของมนุษย์ ในชีวิตประจำวัน มลภาวะเป็นพิษในอากาศ และสารพิษที่มากับอาหาร เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเรา อนุมูลอิสระนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของออกซิเจนประจุบวก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราเกิดความเสื่อม นำพาให้เกิดโรคต่างๆมากมาย หลังจากดื่มน้ำที่ผสม CellFood ไปแล้ว โมเลกุล เอช ทู โอ ของน้ำในร่างกายจะแตกตัวออกเป็นอะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจน จากนั้นอะตอม O ลบที่ได้จะไปจับตัวกับ O บวกที่เป็นอนุมูลอิสระในร่างกายและรวมตัวกันเป็น โอ ทู คือออกซิเจนนั่นเอง ซึ่งผลที่ได้นอกจากจะเป็นการลดอนุมูลอิสระลงแล้วยังเป็นการเพิ่มออกซิเจนในระดับเซลล์ ผู้ที่ดื่ม CellFood จึงรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าในทันที หากใช้ CellFood เป็นประจำ ร่างกายก็จะแข็งแรง อ่อนเยาว์ และห่างไกลจากโรคร้าย มีผลยืนยันถึงคุณประโยชน์ของ CellFood ผ่านงานวิจัยมากมายทั่วโลก รับรองคุณภาพและความปลอดภัยของ CellFood จากสถาบันที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั่วโลก
เรามุ่งเน้นและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกครอบครัว เอ ที เอ็ม
โดยการให้ความรู้การศึกษาที่ดีอย่างต่อเนื่อง หลายปีมานี้ เรามีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมาย เรายังคงยึดมั่นแนวทางการทำธุรกิจให้สำเร็จอย่างมีความสุข จากแนวทางการบริหารด้วยวิสัยทัศน์กว้างไกล และความปรารถนาดี ประกอบกับจุดเด่นที่สำคัญของบริษัท ขับเคลื่อนอย่างมั่นคงด้วยระบบการทำงานอย่างมืออาชีพ ภายใต้แนวคิดการประสบความสำเร็จอย่างมีความสุข เราเชื่อมั่นว่า เอ ที เอ็ม จะเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืน
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เอ ที เอ็ม สิครับ